อ่ะก็พบกับช่องกิ๊กพาเที่ยวแล้วนะครับนะวันนี้ช่องกิ๊กพาเที่ยวก็อยู่ที่ จังหวัดราชบุรีนะฮะอำเภอบ้านขานะฮะสวนลุงปีนะ ครับ ก็มาแต่เมื่อคืนแล้วก็มาแต่เมื่อคืนนะฮะ ก็คือคลิปนี้พิเศษตรงที่ว่า เราจะมา หายูทูบเบอร์คนดังนะ อยู่ในวงการมอเตอร์สปอร์ตมายาวนานนะฮะวัยรุ่นยุค 90 คือต้องรู้จัก แกนะฮะคนนั้นก็คือ พี่เอกโซทักนะก็คือ เขามาอยู่วงการนี้ได้ยังไงสายกางเต็นท์เห็นได้อยู่ในสนามอยู่ในสนามอีเวนต์การโชว์รถ หรือว่าอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็ แกเป็นเจ้าของแบรนด์ด้วยฮะน้ำมันเครื่องเลอานะฮะที่ ตอนนี้ รถซิ่งวัยรุ่นที่ใช้รถแรงๆนิยมใช้กันนะ ฮะเดี๋ยวเราจะไปสอบถามเขาว่า เขามาอยู่วงการนี้ได้ยังไงแล้วก็ไปดู อุปกรณ์ที่เขาใช้ในการกางเต็นท์เป็นแบบไหนนะ ช่องพิกิพาเที่ยว ก็จะมานำเสนอให้พี่น้องได้ดูเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ป่ะเราไปดูเราไปหาพี่เอกโซทักกันป่ะ เมื่อคืนก็มาเนี่ยเมื่อคืนแล้วนะ นี่ก็มานี่รถเสียนัดรถเสียนัดนะ นี่รถเสียนัดนะมานะฮะ นะครับอันนี้ก็รถพี่กิ๊กนะนี่ รถพี่กิ๊กนะป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปหาพี่เอกกันพี่เอกเขาอยู่ไหน ป่ะ โอ้โห นี่ฮะ มาแล้ว โห นี่ครับ สวัสดีครับพี่เอกสวัสดีสวัสดีโอ้โห
สวัสดีครับ โอ้นักกิ๊กสวัสดีครับ
มาอยู่วงการนี้ได้ยังไง้เนี่ย
โอ ย มาแต่เช้าเลย
<laughs>
มานานแล้วอยู่ก็สักพักใหญ่ๆแล้วนะกิ๊ก
วงการกางเต็นท์นี่นะ
ใช่ ต้องบอกเลยว่าผมกางเต็นท์เนี่ยผมกางมาตั้งแต่ กางเขาเรียกกางพื้น
กลางพื้น
ตั้งแต่เต็นท์ลมเต็นท์ออโต้เต็นท์ตัว
ครับ
T-bar จนมาเต็นท์หลังคา
เป็นหลังคา
ใช่ทั้งหมดจากนี้ก็ motorhome แล้ว
<laughs> ไม่ใช่นะก็คือตั้งแต่รู้จักพี่เอกเขามาเนี่ยนะ
ครับ
ผมจะเจอแต่พี่เขาอยู่เนี่ย ไม่สนามแข่งรถหรือไม่อีเวนต์การโชว์รถ
อยู่จะอยู่ในวงการรถ
ก็ จะเห็นแบบนี้แต่พอ มาเจอพี่เอกมาอยู่สายกลางเต็นท์เรายังงงนะขนาดเป็นเพื่อนเขาในเฟซนะ
แต่นักกิ๊กน่าจะเข้าก่อนมั้ง
ผมเข้าได้ประมาณ
น่าจะมาก่อนนะ
2 ปี
อ๋อก็บอกใกล้ๆกันอยู่
แล้ว
นะครับ
อันนี้เอารถอะไรมาครับเนี่ยแรปเตอร์
โอ้แรปเตอร์
แรปเตอร์
ใช่กระบะเนี่ยแรปเตอร์ คือมันจบสุดแล้วเนี่ยอย่างสมมติว่าอย่างของนักกิ๊กเป็นรถแบบถุงลมสวยๆรถมงน้อยใช่ไหม
ครับ
มันจะเข้าแบบลึกๆอย่างผมไม่ได้ผมลงมาผมไม่รู้จะขึ้นยังไงเนี่ย
<laughs> ก็ผมยังงงอยู่พี่เอกลงมาได้ยังไงเนี่ยดู นี่ท่านผู้ชมแล้วเป็นดินทรายด้วยนะ
ใช่ไหมครับสี่ฮะ
โอ้เป็นดินทรายนะถ้าไม่ขับสี่นี่บอกเลยจบ นะ
ใช่มันขึ้นลำบาก
อันนี้เป็นเครื่องดีเซล
เครื่องดีเซลครับเป็นแรปเตอร์ดีเซล 2.0
0.0
bi-turbo
อ๋อแล้ว
มันก็แต่ช่วงล่างก็คือแรปเตอร์แบบเดียวกับเบนซิน
ครับ โอ้
ทุกอย่างเหมือนกันหมดยกเว้นเราเป็นเครื่องดีเซล
อ๋อครับ แล้วเต็นท์หลังคานี่ ใส่มานานเนี่ยครับพี่
โอ้โหอันนี้เหรอก็เพิ่งเบิก
เพิ่งเบิกเหมือนกันนะ
มาจริงๆมันมีก่อนหน้านี้มันเป็น Rock Cruiser
ครับ
Rock Cruiser เนี่ยข้อดีของมันคือเป็น pop-up
อืม
ดันปุ๊บดันข้างหลังปุ๊บนอนได้เลย
ครับ
ไม่ต้องมาจัดทรงไม่ต้องอะไรเลย
ครับ
มันจะยก pop-up ขึ้นเลย
ครับ
อย่างนั้นแต่คราวนี้มันมีปัญหานี่ว่าผมนอนดิ้น
ครับ
แต่ถ้าสองคนปกติทั่วไปมันนอนได้สบายนะกิ๊ก
ครับ
แต่ตัวผมเองผมชอบคือเราอยู่ในที่กว้างๆนะเป็นพื้นมันผมก็10
ครับครับ
14อย่างเงี้ยมันใหญ่
อ่าครับ
มันก็เลยเอ๊ะ ใช้ได้วันหนึ่ง
ครับอันนี้
เอ๊ะ ทริปหนึ่ง
อ๋อ
ไปเปลี่ยนเลย
ครับอันนี้แบรนด์อะไรครับ
อันนี้เป็นไวแลนด์ครับไวแลนด์เนี่ยมันจะผลิตทั่วโลก
ไวแลนด์ อืมของประเทศอะไรครับ
ผลิตที่จีน
อ๋อจีน
แต่ผลิตให้กับวงการเต็นท์เนี่ยส่งออกทั่วโลกเป็นไวแลนด์
อ๋อก็คือไปตีแบรนด์ของไวแลนด์
ของเขาเลยไวแลนด์เลยใช่ครับ
ของเขาเลยจะผลิตที่จีน
ใช่ผลิตที่จีนส่วนใหญ่มันก็มาจีนกันทั้งนั้นนะ
เออ อ๋อครับ
ก็มาจีนทั้งส่วนใหญ่แล้ว
อันนี้ขนาดอะไรเท่าไหร่
อันนี้เนี่ยขนาดมันเป็นไซส์ XL
ครับ
ก็คือ25เอ้ยพี่ขอโทษที
2.5
2.5 นอนได้ประมาณ
2 จุดอุ้ยกว้าง
โห ต้องมี5คนอ่ะ 4-5 คนนอนได้อ่ะ
<laughs> ถือว่าใหญ่
ใช่มันใหญ่ได้ดูได้นะครับเปิดดูได้พูดถึง
ราคาเท่าไหร่
วันนี้มันอยู่54,000
โอ้โห54,000
แต่ตอนที่เป็น Rock Cruiser 62,000
62,000เห็นไหมท่านผู้ชม
ใช่
โอ้โหใครว่าสายการเต็นท์
ต้องบอกงี้นะกิ๊ก
ครับ
เดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ย มาเอาแต่พวกของแบรนด์แพงๆเลยจริงๆมันไม่ใช่อย่างนี้
ครับครับ
มันมีหลากหลายแบรนด์
ใช่ ครับ
แต่คราวนี้นะผมไม่ถูกใจ ตรงเนี้ยเพราะว่าเราซื้อเทียมมันจบ
ครับ ใช่ครับ
ตรงที่ว่าเนี่ย เห็นไหมฮะมันมี
อืม
ผ้ามันสองชั้นแล้วมันยังมีเหมือนกับ
ใช่
tarp เนี่ย
ครับ
คุมไปอีกชั้นหนึ่ง
ใช่ครับ
ซึ่ง condense น่ะมันจะไม่แทบไม่มีเลย condense คือ
ครับ อืม
ไอน้ำที่อากาศชื้นไอน้ำเหมือนน้ำในแก้วครับเวลาใส่น้ำแข็ง
ครับ อ่า
แล้วมันจะมีไอน้ำออกมา
ครับ
เวลาเจออากาศเย็นก็เหมือนกันมันก็จะมีไอน้ำอ่ะเข้ามาที่เต็นท์แต่เนี่ยมันไม่มีไง
อืม อืมครับ
ผมก็เลย เลือกตัวนี้แต่ผมเชื่อได้ถ้าเกิดว่า
ครับ
<coughs> น้องๆหรือพี่ๆเพื่อนๆที่ชมอยู่
ครับ
กางเต็นท์
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าไม่คุมทับ
อืม
ที่เป็นผ้าออกฟอร์ดหรืออะไรธรรมดา
อ่าใช่ใช่ใช่
มันซึมแน่นอน
ซึมถ้าเวลามีน้ำค้างมีอะไรนะ
เจอหนาวๆภูทับเบิกเจอเขาใหญ่เนี่ย
<laughs> ใช่
รู้เรื่องเลย
ครับอันนี้ก็ ไม่ใช่ว่าพี่เอกเขาจะมาด้วยนะก็คือกำลังซื้อพี่เขามีนะฮะ
ใช่ ใช่เราพอซื้อได้เราคือผมซื้อเดียวจบ
ใช่ครับ ใช่
เราจะได้ไม่ต้องมาจ๊อกจิ๊กจ๊อกจิ๊กอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับอย่างที่พี่กิ๊กเคยบอกนะฮะว่าคลิปที่ผ่านๆมาว่าซื้อที่เดียวซื้อให้มันจบนะฮะ
ครับ ถูกต้อง
แล้วก็เวลาคุณไปกางเต็นท์เนี่ยคุณก็จะไม่เจอ
จะสนุกอ่ะจะเพลินกับมัน
จะสนุก แล้วคุณก็จะไม่เป็นผู้ประสบภัย
ใช่ผมผ่านมาหมดแล้วไงผมเจอหมดแล้ว
<laughs>
เต็นท์ปั๊มเป่าลมก็เหมือนกันอันนี้เราไม่ได้อวยอะไร
ครับ อ่าครับครับ
ง่ายจริงแต่หนัก
อืม หนัก
35 กิโลอย่างยี่ห้อแบรนด์โคดี้
โคดี้
แล้วผมไปเป็นผู้ประสบภัยคือ กางเสร็จปุ๊บ
ครับ
เรียบร้อยลูดไม่ได้
โอ้โห
เพราะอะไรอันนี้ไม่ได้ว่าเขาไม่ดี
อ่า
คือเวลาเราอาจจะปั๊มลงตึงเกินไปขามันก็ขาหลักมันก็ทางออกไง
อ่า อ่า อ่าครับ
พอทางออกเราไม่สามารถลูดได้
อ่าครับ
โอ้งานใหญ่เลยคราวนี้เอาปรับกันมาอีก
อืมครับ
เอาแอร์เข้าไป ในเต็นท์
เออ
เอาด้วยความรู้เท่าถึงการ
ครับ
จุกตูดแอร์
ครับ
ที่ระบายน้ำรั่วกลับเข้ามาปุ๊บหนาวก็หนาวโอ้โหน้ำท่วมเลย
อ่ารั่ว ท่วม ท่วมเต็นท์
โอ้ย ชีวิตแม่ง <laughs> จริงๆ ก็เหมือนกันอย่างนี้เช่นกันก่อนหน้าจะเป็นอันนี้ก็อย่างที่บอกครับพี่กิ๊ก
ครับ
เป็น Rock Cruiser แล้วมันเล็ก
ครับ
มันก็ไม่จบเนี่ยเห็นไหม
อืม
ก็ต้องมาเปลี่ยนอีก
อ๋อครับ
อะไรแบบนี้
แต่คือวันนี้ก็เอาเฉพาะเต็นท์มาเต็นท์พักคือไม่ได้เอามา
แต่ภาพพื้นไม่ได้เอามามีแต่ pop-up ตัวนู้นเอามาอยู่เป็น pop-up อันนั้นง่ายอยู่เดี๋ยวนี้
อ๋อ up อ๋อครับ
สามารถแบบถ้ามีเต็นท์ขนาดไม่นอนสองคนก็ เข้าไปกางได้เลยแล้วเปิด
ครับ
ดึงง่ายมาก
โอ้แต่เมื่อคืนนี้พี่เอกเขาผมดูเวลานะ 5 ทุ่มผมนอนแล้วพี่เอกยังร้องคาราโอเกะกันอยู่เลยนะ
เราคืออย่างนี้สถานที่เนี่ยเขาบอกใช้เสียงได้
<laughs> ใช่
เราก็จัดเต็ม
ใช่ใช่พี่เอกก็สไตล์นี้สไตล์เฮฮา
ใช่แต่ถ้าอะไรที่มัน อุทยานเงี้ยพวกผมก็ไม่นี่กันเลยนะก็เงียบก็แค่ทำกับข้าวกินเนี่ยเงียบๆใช่อันนี้แต่ที่เนี่ยสวนลุงปีเนี่ย
ครับ ก็คือก็ต้อง ก็ต้องให้เกียรติสถานที่เขาครับ ครับ
ของจริง
ครับ
ริมน้ำ
ครับ
จัดเต็มชุดใหญ่ไฟกระพริบมีไฟให้ใช้รถแอร์ใช้ได้
อ่ะ ครับ มีคำถามหนึ่งครับพี่เอก พี่เอกเข้ามาอยู่วงการนี้ได้ยังไง
เราด้วยความที่ด้วยอายุด้วย
ครับ
อันดับแรกคือมันจะเป็นอย่างนี้พออายุเราเยอะขึ้นเรารู้สึกเริ่มเบื่อล้า
ครับ
เหนื่อยล้าและเบื่อล้ากับการที่อยู่ในอะไรที่มันซ้ำๆเดิมๆอย่างอาชีพของเราเนี่ยเราทำทุกๆวันทุกวันเรารู้สึกเบื่อเหนื่อย
ครับ อืม ครับ
ธรรมชาติอ่ะมันจะบำบัดเราเอง
อยากมาพักผ่อนอยากมาในมุมสงบ
ใช่ ใช่
safe zone
แล้วก็กิจกรรมครอบครัว
ที่มันเงียบ กินกับครอบครัวทำกับข้าวร้องเพลงนะ
ใช่ คนรักครอบครัวอย่างผมมันจะเข้าใจ
<laughs> ครับ
ถ้าคนเจ้าชู้อย่างใครบางคนมันอาจจะไม่เข้าใจอะครับ
<laughs> อ๋อมีเจ้าชู้ด้วยเหรอเดี๋ยวนี้
เอาไม่รู้เหมือนกันฮะ
อ๋อเมื่อคืนเห็นอยู่นะ
ถ้ากางเต็นท์ก็เรียกกิจกรรมครอบครัว
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
คนรักครอบครัวจะเข้าใจฮะ
เดียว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 มาเดียว
นี่ไง
น้องเดียวมาหน่อย
ไอ้นี่อยู่ก่อนผมอีกอยู่วงการนี้ก่อนผมแต่ก็ยังเจ้าชู้ไม่รักครอบครัว
ใช่ไหม <laughs> อันนี้ก็เป็นมาเดี๋ยวแนะนำ
มาแล้วพี่
อันนี้เป็นเดี่ยวน้องเดี่ยวนะไดโดบ็อก
ใช่น้องเดี่ยวเจ้าของไดโนบ็อก
ครับสวัสดีครับ
ไดโดบ็อกนะ
นี่
ไดโดบ็อกนะกล่องอะไรนะเขาเรียกไฟฟ้า
ครับกล่องเล่นครับ
เรียกไฟฟ้านะฮะก็
แต่ว่ามัวซัวอยู่กับสายกลางเต็นท์
บัวช่วย
อยู่ก่อนผมอันนี้อยู่ก่อนผมนานอยู่นาน
<laughs> แล้วเดี่ยวกับพี่เอกใครเข้ามาก่อนกัน
นี่เดียว
เดี๋ยวเข้ามาก่อน
ก็มันเนี่ยแหละทำให้ผมแม่งเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อก็เลยชวนพี่เอกเข้ามาอ่ะ
เละเทะเลยครับ
เล่นนานแล้ว
<laughs>
เล่นตั้งแต่ขี่มอเตอร์ไซค์เอาเต็นท์ใส่หลังรถไป
ยาวเลย
อ่า
อันนี้เขา adventure
เที่ยวกัน
อืมอืม
ใช่ครับ
เนี่ยดูเต็นท์ก็ได้
อ่า
อันเนี้ย
ชาวพาแบนไปดูเต็นท์กันหน่อย
เราก็ไม่รู้ว่าเต็นท์หรือประหลัดขิกเนี่ย
เออ <laughs> อย่างกับเจดี
เสาเดียวพี่
เออแต่มันง่ายจริงนะเสา
เออ
มันง่าย
เดียวเสาเดียวง่ายจริง
เออ
เราปักหมุดเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราค้ำเสาปึ้งเสร็จเลย
จริง
อืมเสร็จเลยนะ
พอเราเก็บเรากดเสาปุ๊บเราก็พารวมเลยปั๊บ
ใช่มันง่ายมากเลยมันไม่ต้องมีเสาอะไรเลย
อืม อืม
ใช่
เหมือน
พอระยะคนกลางเต็นท์นะครับพอถึงเวลาแรกๆอ่ะอาจจะเล่นแบบเต็นท์แบบใหญ่เต็นท์แบบเสาเสียบอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเอาความสะดวกสบายในการนอนก่อน
อืม อ่า
พอหลังๆมาเนี่ยจะเริ่มรู้แล้วว่า แม่งทำไงก็ได้ให้เก็บเร็วอ่ะ
อืมใช่ใช่ก็คือยิ่งอยู่จะยิ่งน้อย
ใช่พยายามลดของลงเรื่อยๆลดของลงเรื่อยๆจะใช้ในสิ่งที่จำเป็น
ประมาณนี้ไหม อ่า แล้วพี่เอกอ่ะพี่เอกเป็นไงของเยอะไหมมาแต่ละเที่ยว
ก็พยายามลดนั้นน่ะ
<laughs> พยายาม
เต็นท์ก็ไม่ต้องมากางแต่สุดท้ายพอลดอันนี้ไปเพิ่มอันโน้น
ใช่โอ้พี่เอกนี่
เออ
จริงๆ
เขาบ้านหลังใหญ่พี่
บ้านหลังใหญ่นะ
โอ้โหไปทีแรกๆนี้ไม่พอแล้วเนี่ยต้องฝากรถฝากรถกันไป
เออ
เขาบอกว่า
โอ้โห
เขาเอาเฉพาะจำเป็น
อืม
ทุกอย่างอ่ะ
ครับ
เก็บ2-3 ชั่วโมง
ก็ฝากเดี่ยวกับพี่เอกด้วยแล้วกันว่าถ้าเกิดว่า มีกางเต็นท์ที่ไหนก็ทิ้งกลางหาผมด้วย
โอ้ยินดีครับยินดีฮะ
ก็อยากจะไปกางเต็นท์เพราะว่าอย่างพวกผมเนี่ยก็มีทีมงานน้องๆอยู่
อืม
แต่ถ้าเกิดว่ามันมีพรรคพวกมีอะไรไปกางเต็นท์ด้วยกันแล้วรู้ใจกันมันสนุก
สนุกครับสนุก
ใช่ครับ
นะสนุกนะแต่อย่างเมื่อคืนนี้ผมเห็นแบบทั้งคาราโอเกะทั้ง
ไม่ลงมา
อะไรนะทั้งตีกลองนะ
ใช่ เสียงดังเสียงดังเสียงดังที่นี่เลยครับ
กีตาร์โอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่คือเมื่อคืนนี้ไม่ลงมาเพราะว่า
<laughs> ใช้เสียง
ดูลูกด้วยประมาณนี้
อ๋อเนี่ยนะเราครับกลัวไง
ครับแล้ว <laughs> ก็
เราครับกลัวไง
ส่งท้ายแล้วกันนะฮะว่าอยากให้พี่เอก ช่วยบอกอะไรเกี่ยวกับคนที่จะมากางเต็นท์หน่อยเอาแบบเป็น ข้อคิดหรืออะไรอ่ะพี่เอก
เป็นแนวทาง
เป็นแนวทาง
คืออย่างนี้ฮะถ้าเกิดใครอยากมากางเต็นท์ถ้าชอบธรรมชาติชอบกิจกรรมครอบครัวเนี่ยการกางเต็นท์คือการตอบโจทย์ที่สุด กิจกรรมครอบครัวทุกคนมันมี action กันและกันมันมีกิจกรรมมันมีอะไรทำกับข้าวกินลูกร้องมั่งอุ้มลูกมั่งทะเลาะกันมั่ง
กิจกรรมร่วมกัน
กางเต็นท์แรกๆถ้า ไปสามีภรรยาไปแฟนถ้าไม่ทะเลาะถือว่ากางเต็นท์ไปไม่ถึง
อืม <laughs>
ยังไงต้องทะเลาะมึงจะดึงไอ้นู่นกูดึงไอ้นี่ไอ้นั่นเปิดหรือยังไอ้นี่ใส่หรือยังเอาลืม
อ่า <laughs>
ยังไงต้องทะเลาะเพราะมันเป็นช่วงชุลมุน
ใช่
สนุกตอนกลางลำบากตอนเก็บ
ใช่ใช่ใช่นี่เรื่องจริง
แต่ถ้าใครคิดว่า รับตรงนี้ได้มาเลยครับมันมีความสุขธรรมชาติล้วนๆเพราะแต่ละที่คงไม่มีใครไปกลางอาบอบนวดไปกลางอาบอบนวดไหม
<laughs> ไม่มีอ่ะพี่
ไม่มีนะแบบ
ไม่มีไม่มี
อันนั้นกลางคือกลับบ้านไม่ได้
มันปักหมุดไม่ได้นะ
อ๋อปักไม่ได้แต่ปักได้
เป็นพื้นปูนเนี่ย
มันมีอยู่มันมีหมุดเดียว <laughs> นะครับแต่ ใจจริงนะก็อยากถ้าเกิดใครยังไม่เข้า ดูไว้ก็อยากให้หนีไป
ครับเพราะอะไรเพราะอะไร
โอ้เขาบอกว่ากางเต็นท์น่ะดีโอ้ยไปตรงไหนก็นอนนั่น
ครับ
พวกกางเต็นท์บางทีจะเจอเนี่ยแบบโอ้ยไม่มีตังค์ดิถึงไปกางเต็นท์ลองเข้ามาดู
อืม ลองมาเข้าดู <laughs> แล้วคุณจะรู้
ลองเข้ามาดูว่า คือมึงต้องใช้เงินแค่ไหนดีกว่ามันเขา อย่าไปยึดติดคำว่าของมันต้องมีมันจะไปเรื่อยอ่ะ
ยิ่งลึกนี่ไปกันใหญ่เลย
อืม
ยิ่งไปกันใหญ่เลยของเราอ่ะมีทุกอย่าง
<laughs>
ยิ่งกว่าบ้านอีกอ่ะขอบคุณมากครับพี่กิ๊ก
นะครับก็ยังไงก็ขอบคุณสถานที่นะฮะสวนลุงปี
ครับครับสวนลุงปี้
ลุงปี
สวนลุงปี
ใครมาเที่ยว
บ้านข่านะ
ยิ่งถ้าช่วงนี้อีกประมาณนะเขาตอนนี้ทุเรียนออกดอกแล้วอีก120 วัน
อืม
3 เดือน
ถ้าใครมาช่วงอะไรนะเดือน
2 เดือน
6เดือน5เดือน6อะพี่
อืม
นะทุเรียนออกลูกแล้ว
อืม
ก็มาชิมทุเรียนได้
อืม
มาอุดหนุนทุเรียนได้จากต้นเลยครับ
ฟรีเหรอ
ฟรีเปล่า
ก็ต้องถามลุงครับอันนี้
<laughs>
ไม่เป็นไร
ถ้าเกิดว่าฟรีไม่ได้เราก็ค่อยเลาะไปฮะกลางคืนกลางค่ำกลางคืนนะครับ
เออ โอเคฮะแล้วสำหรับวันนี้ช่องพี่กิ๊กพาเที่ยวก็มานำเสนอนะฮะยูทูบเบอร์คนดังนะฮะพี่เอกโซทักนะฮะ
โอ้ยินดีครับยินดีครับ
แล้วก็เดี่ยวไรโดบ็อกนะฮะอันนี้ก็แบรนด์นะฮะเกี่ยวกับของซิ่งนะฮะมีอะไรก็ทัก
ครับ
ไดโนบ็อกนะฮะสำหรับวันนี้ช่องพี่กิ๊กพาเที่ยว ขอตัวไปก่อนนะฮะเราไปเจอกันทริปหน้าครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่เอก
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ